ข้าวเที่ยงพี่น้องข้าวเที่ยง ข้าวตอนข้าวตอนพี่น้อง มาเลยกินข้าวตอนกันนะเจ้า นะเจ้าคุณแม่
อืม
กินข้าวตอนกันเอามือออกมือออก
โอ้ขึ้นมาเดี๋ยวว่า
บ่ายโมงแล้ว เที่ยงแล้ว
อืมอยาก
นะบ่กินยาบ่กินหนูจะกินเด้อ
โอเคโอเคแล้ว
อันนี้หนูจะกินนะคะ แม่ไม่กินหนูจะกิน ปลาน่ะเห็นแล้วปลา ปลานะคะ อืม
ก็มาหน่อยดอก
อืม
เดี๋ยวมันเจ็บเจ็บอึ้งเนี่ย
อืมเดี๋ยวก่อนลืมบอกพี่จอนอ่ะ
แต่กระทามันจะอีตอนมันก็อ้างว่าแต่ลืมถามมันเอายาจะกินแน่
เดี๋ยวลืมอ่ะเดี๋ยวฝากพี่จอนซื้อ
นะจ๊ะ
มาเมื่อเช้าก็ลืม
ยังก็ลืมเมื่อแหละ
อืม แผงเท่าไหร่วะ ชุดเท่าไหร่
นอกไหม นอกมันก็ว่าแจ๊ออกไปดอกลบหนีมาก่อน เร็วกับไปบาทเลยเนี่ย
อืม ฝนตกเนี่ยเขาจะเยอะยังกันเนาะ
นอนกอดกันเลยจ้ะ
ก็ว่า
กันเดี๋ยวผมไม่ก็
ถ้ามันออกไปข้างนอกอ่ะ
ใครเออตก
พี่จอน พี่จอนอ่ะ มันออกไปข้างนอก
ก็เมื่อเริ่มเดี๋ยวก็เร็วเข้าไปในบ้านเนี่ย
อืม
เออไปขายผ้าขายเบอร์ได้ละ
ขายไม่ได้ ขายบ่ดี
อืม
แบบมีงานมาอยู่กับยายแล้วถ้าว่าอีนะเออมันจะแย่อย่างอื่นนี้
ไหน
จอน หนูบอกว่าไม่มีงานก็มาอยู่กับยายแล้วหนูว่าอีหรอก มันก็ว่า
จะไปไหน
แต่มันอยู่มันได้ก็มาเฝ้ายายเอาลูกมาเฝ้าแม่ นะ
อืม
ถ้ามันมาหนูก็ไปอยู่ที่อื่น
เออเออก็มันจะมาไกล ไปว่าเผาโผกัน
อืม
โผมันใจไม่เต่าเนี่ย
เยอะอย่างอื่นนี่ว่ะ ออกแบบอย่างอื่นนี่
จะไปไหน มึงคือไปไหนแหละ
อืม
อืม
บอกไปไหนจะว่าคือตอนบอกมีงานได้
อืมแต่ว่าอันเอ
อ๋อ
งอืม
ไม่ใช่ว่าจะไปดู
อืม
กับเพื่อนบอกมีงานเขาก็ให้มาช่วยมันพ่อแม่ น้องก็จะไปทำงานอย่างอื่น
อืม
อืม เยอะบ่เอาลูกอ่ะ
อ
มันเป็นยังไง
ืม
อืมลูกมันเป็นยังไง
ก็เพิ่นก็มีได้เผาโพสมันก็ ก็อย่างเงี้ยนี่เงี้ยเนาะ โพสต์ไข่โพสต์บ้านมาอยู่ด้วยอ่ะ ไอ้หน่อยไปไหนอ่ะน่ะ
ไปหาหมอ
เออ อืมอืม
ในหลวงนี้มันต้องอู้ มันบ่เคยอยู่กับยายตั้งสมัยมันเป็นสาวแล้ว
อืม
มันบ่เคยอยู่กับยายสมัยเป็นสาวแล้ว
เออปะในขึ้น
ไปไหนน้องกี่คนกี่คนก็เลี้ยงหมด
มีขึ้นแต่ขึ้นว่า
อันนั้นน่ะไป
เยการ
ไปไหนน่ะคนเดียว
อืม
พ่อแม่ก็ไม่ใช่ว่าอดอยาก พ่อก็ระดับเป็นครู แม่ก็ขายครัวถึงวันไม่ใช่ว่าอดอยาก คือว่าหนี ไปอยู่กับคนอื่นอยู่กับคนอื่นก็ไม่ใช่มีเงินเดือน มันมาอยู่กับพ่อกับแม่ตั้งแต่ใดแล้ว ใจมันบ่หักแต่ใจหรอ ใจมันไม่อยู่ที่แม่
นั่น นั่นนั่น
ใจ ใจมันอยู่ที่อื่น
มันใจมีหมดโลกอะเอาออกได้หรอ มันเป็นมะเร็งอ่ะ
อืม ไม่ใช่ว่าปานไหนนะ
อืมอืม
อืม
ปะในเนี่ยก็มันก็ เดียวกันนะกันนะก็ไม่ได้หรอก เอาอันเนี้ยมาอยู่ด้วยของคำอยู่นี่แหละ อยากบ้านนั่นน่ะ เออ อยู่ ก็นั่นไปก็ได้กินเงินเดือนอยู่นี่
ไป
เงินเดือน
กินกับอาหารสักเถอะ
เออนั่นแหละ
เมียบ่เคยหัน
อืม แล้วเปิดหนมมือเย็นกินได้เย็นนั่นเด้อ หนึ่งข้าวเป่าไฟ แอมกินแฮมว่า
มันไปซื้อข้าวสารซื้อนั่นซื้อนี่มันก็เงินมันบ่หันกับไปยังอ่ะมึงเป็นคนซื้อมึงมึงกูมึงก็เป็นคนซื้อข้าวสาร
ก็อัน
ข้าวสารอาหารแห้ง
นอกไปนะ วันนั้น
อืม
อยู่สักกันหน่อย
อืม
แล้วก็บา บารุ่น
อืม
เอาแม่อยู่เมืองงา
อืม
บาทิตนี่ เอาอีโอน
อืม
อยู่อยู่เฮือน เสือ
อืม
เสือเฮ้ยจะว่าไหนกะจะว่าขายเฮกะ เนี่ย
ซื้อถูกๆนะ
ยาบ้านก่อนอยู่ อยู่ป้อมป้อม
อยู่ตูก
ป้อมน้ำมันเก่าเนี่ยป้อมเนี่ยก็คล้ายก่อนนะคล้ายเนี่ย อืม อัน ก่อนนั้นตัวก็มีแบบ เอาผ้าบางเอาแบบแต่ที่นี่มาของตัวเนี่ย เตียนอยู่ฮะ เบื่อเปื้อนละเขาน่ะอย่างไหน บ้านปอง เปิ้นว่าดีแหละ เฮินอื่นเอามาใช้กันดี เอาผ้าบางเอา เออวันนี้เพิ่นเอาใจใส่ใครแค่นี้แบบวันนั้นนี่เพิ่นเอามือจักหน่อยได้ดีกัน บ่าเออบ่าก็โรงพยาบาลนี่อยู่รับรอง โรงพยาบาลรับรองแล้วก็รู้น้องเคยนั่นน่ะจ้ะ บ่โรงบอกนั่นน่ะ เฮานั่งนี่จะเจ๋ เดี๋ยวอันหูกับกันนี่เนาะจะว่าไหนเนาะ แล้วอัน ถุงดำหาเอาใส่โคนเนี่ย แล้วอันเตียวขึ้นไปจึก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 อ่ะ เอารถจอดนั่นแหละ เอาโคจงแค่รถบึ้งบั้งบึ้งบั้งอ่ะเออ เฮาก็น้ำตาหลังนี่เนาะใช้ยังได้แน่แน่ ไม่รู้ก็อยู่นี่ได้เจยิ้มนับยันอย่างนี้เนาะ
ไปแล้วป๊อกมาว่าจะงกปงกคือใส่ได้สตังค์คนอยู่เนี่ย
แดง อืม เออยื้อได้แน่ ไม่ร้องโหเลยสักอย่าง จะได้ไปดัดดองอันนี้ไป ไปได้เก็บคอบนเฮินน่ะ
อืม
อีร้อนอีร้อนอีน้องข้างเขาน้องเด็ก ก็โคได้ใส่ถุงดำมาจึงวนเลยว่ะ แต่ คอยเข้ามาก็ตีคุณใช่ไหมเพื่อจะมาตียอเขาไอ้เนาะ ตีคุณจะไปแบบยาวันเนี่ยมันก็ไม่ดีดอก
อืม
อีร้อนเขาว่าอย่างเหือนี่แล้วตีคุณจะไป
อืม
เธอยังแบบตียอคนเลย
อืม
อืม มีเฮินก็ ขายบ่า บัดทีแล้ว รถก็ เอาคนนั้นก็ว่าจ่ายใจอ่ะ
ได้เงินหมื่นว่าเอาไปปันเบิ่นล่ะ
อืม
ได้เงินหมื่นได้เงินหมื่นคือว่าเอาไปปันเบิ่นล่ะ ปันพี่ปันน้องอ่ะ
ใครยาว่าน่ะ
เออ
เอามาปันใส่
ปันหมู่น้องเพื่อนพุ่นไปปันหมู่พุ่น
เราต้องได้
อืม
อืม บ่า
ลุงนั้นเราไปปันเขาเยอะเขาก็ได้กันทุกคนเนี่ยเออต้องไปปันเขา ก็ปันไปอันนะจ๊ะ
อืม อืมเราลงเปิดก็เป็นปลาโลงเนาะปลาวาง ก็ต้องอ่ะ
ลุงนั้นเราไปปันเขาเยอะ เขาก็ได้กันทุกคน
เออ เออก็ได้เงินหมื่นหรือแสนน่ะนะ
อืม
อืมถึงแม้จะเจ้าก็ได้ไหนมา มาฮอดนี่ยังเจ้าแจกเลยเนี่ย
อืม
ก็ได้เงินนั่นน่ะ
อืม
ถ้าติมาตัดห้าเวท
อืม
ยังของเขาเอาไปกระทบ
มีทางอ่ะ
มักเกิดนะตินโตกินโต ตินโตบน ตินโตกันหน่อยสิสองสองตอนสามตอนก็มีอ่ะ
อิ่มแล้วพี่น้องกินข้าวกับปลาทอด หมูต้มเค็มพี่น้องเอ้ยไปไป